สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถยนต์คันนี้ครับ New Isuzu MU-X กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถึงแม้ผมจะพาไปรีวิว RS มาแล้วนะครับ แน่นอนว่าใครที่เพิ่งเห็นรีวิว D-Max 2.2 เราไปนะครับ เรามาอยู่กับคันนี้ครับ Isuzu MU-X 2.2 ตัว Ultimate ครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับน่าสนใจสำหรับใครหลายคนแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่แรงมากขึ้น ประหยัดมากขึ้น แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจและมาพร้อมกับออปชันเต็มคันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Model Year 2025 แล้วนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ให้มาจัดเต็มเหมือนกันนะในตัว Ultimate ตัวนี้นะครับ อาจจะขาดออปชันบางอย่างที่บางคนมองไปบ้างในตัว RS แต่ว่าให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาน่าสนใจมากขึ้นสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังมองรถยนต์ PPV SUV แบบขนาด 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาดูรอบคันนะครับ ดูจุดแตกต่าง ดูเครื่องยนต์ใหม่ แล้วก็ไปลองขับกันเลยครับสำหรับ New Isuzu MU-X คันนี้ครับ เริ่มจากดีไซน์ของ New Isuzu MU-X กันเลยนะครับ จะเห็นว่าตาม Facelift นะครับในตัว Ultimate ก็ปรับกระจังหน้าใหม่นะให้มันดูใหญ่มากขึ้นดูน่าเกรงขามมากขึ้น แต่ก็จะไม่สปอร์ตเท่า RS นะครับ จะดูความเป็นความเรียบหรูมากกว่าเนาะแต่ก็ยังดูดีอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยปรับกระจังหน้าใหม่นะครับ ด้านล่างก็ปรับสเกิร์ตใหม่ให้มันดูมีความ elegance มากขึ้นนะครับ แล้วก็เดินมาด้านข้างไฟหน้าโครมใหม่นะครับที่เป็นเส้นแบบแฉกๆก็คือตาม D-Max Facelift นะครับ ด้านล่างไฟตัดหมอก LED นะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มีช่องลมด้านข้างนะครับ ดึงอากาศออกมาด้านข้างนะครับ มันเพิ่มมามันมีให้ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ เพิ่มทีละนิดทีละหน่อย เพิ่มให้เป็นอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นรวมๆนั่นเองนะครับ ล้อตัวนี้ตัว Ultimate นะก็จะได้ล้อลายใหม่ Magnetite 2 นะครับ ล้อขนาด 20 นิ้วยาง Bridgestone Dueler HT ปกตินะครับ ยาง 25 50 R20 นะครับในตัว Ultimate จะกว้างกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วงล่างตามสไตล์ปกติอยู่แล้วไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ด้านข้างก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ Easy Entry Access ตัวล็อกปลดล็อกมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ด้านข้างบันไดเหยียบขึ้น แล้วก็ตามมาที่ด้านหลังนี่คือ 1 จุดที่เห็นได้ชัดเลยว่าปรับมาเป็น facelift นะครับ ก็คือด้านหลังที่ดูเหมือนจะเป็น light bar แต่ก็ไม่ใช่ light bar นะครับ เป็นไฟแยก 2 ฝั่งด้านข้างแล้วก็ตรงกลางเป็นตัวคาดสีดำ black gloss แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไฟ LED นะครับ ตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ มีไฟเลี้ยว LED มาให้แล้วนะครับ ดูดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ด้านล่างไฟถอยหลังอะไรยังคงอยู่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันเช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัว ดีไซน์ diffuser มาให้นะ นี่นะครับก็จะมีตัวระบบฟีเจอร์นะครับที่ไม่ใช่เตะนะจะเป็นเดินเข้ามา1ทีดังติดแล้วเราก็ถอยมา1ทีก็จะติดอีกทีแล้วก็จะเปิดฝากระโปรงให้เลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ยกของมาหนักนะแล้วไม่มีกดเปิดนะครับและนี่นะครับก็เป็นตามสไตล์ PPV ปกตินะครับ7ที่นั่งนะในตัว Ultimate จะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับก็ผลักลงได้แบบง่ายดายแบบนี้เลยนะครับก็ผ่อนแรงดีนะผลักไปแบบนี้นะก็สะดวกสบายดีนะครับ กดลงไปเนี่ยได้สุดเลยนะครับแล้วก็แถวนู้นก็พับลงอัตโนมือเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียบไปทั้งคันเลยนะครับทำให้ยกของขึ้นลงเนี่ยง่ายดายสะดวกสบายนะครับแล้วก็ มีที่เหลือเฟือเลยนะครับตามสไตล์ Isuzu MU-X นะครับปกติแบบนี้ยังคงใส่ของจุของแล้วก็จุคนได้มากอยู่เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ New Isuzu MU-X นะครับ DDI Max Force 2.2 ลิตรครับเทอร์โบนะแล้วก็เป็นตัว E Wastegate เหมือนที่เราพูดไปตอน D-Max นะครับก็จะเป็นตัว E Turbo ที่ไม่ใช่ E Turbo 100% เพราะว่ามันเป็นแค่ตัว Wastegate ตัวปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยจะเป็นตัว E ที่สามารถปรับเปิดปิดได้เนาะตัวเครื่องนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดนะครับ163 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์ 8 Speed Automatic Transmission ลูกใหม่นะครับรหัส LB 500 เอามาสำหรับ 2.2 DDI Max Force โดยเฉพาะเลยนะครับขับเคลื่อนไปที่ล้อหลังเท่านั้นเพราะว่าตัว 2.2 เนี่ยจะขายเป็นเฉพาะขับขี่หลังเท่านั้นนะครับแต่ในอนาคตลองดูกันเพราะว่าน่าจะมีทางเลือกอื่นมานะครับอาจจะเป็นไฮบริดหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นต้องรอติดตามกันดูนะแต่ว่าตัวนี้จะมาเป็นเครื่องยนต์ base สำหรับรถยนต์ในอนาคตแน่นอนครับกับ Isuzu MU-X คันนี้ครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Isuzu MU-X แล้วนะครับก็คือว่าตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยมีการตกแต่งที่ก็ต้องบอกว่าเน้นความเป็นคลาสความเป็น Luxury มากกว่า RS นะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าออปชันบางอย่างก็ยังขาดไปนะครับอย่างเช่นพวกกล้องรอบคันอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะมันจะมีเฉพาะในตัว RS เท่านั้นแล้วก็ขับ 4 กับตัว 3.0 เนี่ยจะมีเฉพาะใน RS เท่านั้นแล้วนะครับตอนนี้แต่ตัว Ultimate ก็ยังคงมีคงให้เลือก 2.2 นะครับกับ 3.0 ที่เป็นขับหลังอยู่ด้านในสีน้ำตาลเบาะสวยงามนั่งได้แบบโอเค support อาจจะ มันก็สไตล์รถ PPV กระบะหน่อยนะมันก็จะไม่ได้แบบว่าแน่นอะไรมากขนาดนั้นซะทีเดียวแต่ว่าเบาะก็เป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax นะครับตามสไตล์ของ Isuzu Next Gen ตัวปัจจุบันนี้แบบนี้อยู่แล้วนะครับนั่งก็โอเคแล้วก็ชอบที่เป็นเบาะ Coolmax นี่แหละมันเย็นนะครับเวลาจอดตากแดดอะไรอย่างนี้นะครับจะติดฟิล์มหรือไม่ติดฟิล์มก็ตามก็จะเห็นตัว trim นะครับตกแต่งสีน้ำตาลตามเบาะนะแต่ตัวกล่อง cool box ตรงนี้เอาออกไปแล้วนะครับในตัว facelift เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้ให้จอใหม่มานะครับเป็นจอของ Isuzu ตัวล่าสุดนี้แล้วนะครับก็ขนาดเล็กลงนะแต่ว่าเพิ่ม functionality มามากขึ้นนะครับอย่างเช่นนะระบบ ADAS นะครับจะสามารถปรับได้จากตรงนี้แล้วนะครับก็พวก Lane Keeping พวก Lane Departure Warning นะครับ Blind Spot Blind Spot อะไรทั้งหลาย Front Collision Warning สามารถปรับได้จากตรงนี้หมดแล้วถือว่าดีมากเลยนะครับปกติจะต้องมา นั่งหาในจอเล็กกว่าจะกดเจอนะตัวนี้ง่ายขึ้นเยอะชอบมากตรงนี้ไม่ว่าอะไรเลยนะครับแต่ก็ เสียดายนะจอขนาดเล็กลงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เพิ่มพวกเนี่ยเหมือนที่พูดไป functionality เพิ่มขึ้นเนี่ยโชว์องศาการเอนของรถนะครับ ความหงายความกดลงของหน้ารถนะครับ แล้วก็ตำแหน่งพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยโชว์ขึ้นบนหน้าปัดนี้หมดเลยดี มี Apple CarPlay Auto Wireless มาให้นะครับ ตามสไตล์ก็มีอยู่แล้วนะ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับแอร์2โซนคู่หน้าด้านหลังก็มีอีก 1 ตัวนะครับ เป็นแอร์แยกเลยเนาะคันเกียร์เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มมาใหม่ใต้นี้ก็คือเกียร์ลูก LB 500ผมที่พูดไปนะครับ 8 Speed Automatic Transmission นะครับทำให้การขับขี่เนี่ยเงียบลงแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าดีครับตรงนี้มี Auto Start Stop อะไรต่างๆ มาให้ตามปกติอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Hold ปกตินะครับพวงมาลัยนี่ปรับมาใหม่เพิ่มมาก็คือตาม Facelift นะครับ มีตัว Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Centering Keeping แล้วนะครับ ก็จะล็อกไว้อยู่กลางเลนแล้วก็หมุนพวงมาลัยตามถนนนะครับ แล้วก็จะมีกราฟิกขึ้นมาบนจอด้านหน้าแล้วเพราะว่าปรับจอมาใหม่เนาะก็จะเห็นเวลาออกเลนอะไรอย่างนี้เมื่อจะขึ้นมานะครับบนหน้าจอตัวใหม่นี้นะครับพวงมาลัยก็จับดีเหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังแล้วก็มี paddle shift มาให้นะ มาพร้อมกับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็มีตัวที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะด้านในถือว่านั่งสะดวกสบายดีนะครับ แต่ผมส่วนตัวชอบเบาะนี้มากกว่า RS RS มันดูสปอร์ตไปหน่อยใน MU-X ผมว่าควรจะดูมีคลาสแบบนี้ดูดีอยู่เหมือนกันนะสีน้ำตาลเนี่ย แล้วก็นั่งสบายดีด้วยนะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับไป ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Isuzu MU-X แล้วนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.2 นะครับ เมื่อไม่นานนี้เราเพิ่งขับ D-Max 2.2 ไปด้วยนะครับ ผมมาลองให้ดูแบบพร้อมๆ ใกล้ๆเคียงเวลากันเลยจะได้รู้กันเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ก็บอกก่อนแล้วว่า MU-X ก็เพิ่ง Facelift ไปนะครับ ให้หน้าใหม่มาวันนี้ผมขับตัว Ultimate นะ เพราะว่า RS ขับไปแล้วอยากลองตัวรองท็อปซะหน่อยนะ Ultimate ตัวนี้นะครับ 2.2 ลิตร ขับหลังนะ แล้วก็เป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วด้วยเพราะหลัง facelift แล้วเนาะก็จะทำให้เวลาการขับขี่เนี่ยพวงมาลัยเบาดีนะครับเนี่ย เบามากเลยแล้วก็ผมชอบเวลาที่ขับความเร็วสูงๆไปแล้วการสั่นของพวงมาลัยเนี่ยมันน้อยลงเยอะเลยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้นโดยเฉพาะกับคุณผู้หญิงที่ต้องการซื้อรถแบบ SUV PPV ขนาดใหญ่ไปได้ทั้งครอบครัวแบบนี้ผมว่าคันนี้น่าสนใจขึ้นมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เป็นตัว 2.2 ลิตรนี้แล้วเนี่ยเครื่องยนต์เหมือนที่พูดกันในคลิป D-Max แต่ว่าเงียบขึ้น แล้วก็ประหยัดมากขึ้นด้วยนะครับ รวมไปถึงเนี่ย เมื่อเวลาเพิ่มไซส์ขนาดจาก 1.9 ไป 2.2 แล้วนะมันมีกำลังที่มากขึ้น มีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันทำให้เวลาดึงอ่ะมันไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าขับตัว 1.9 นะเอาจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยขับได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ การขับขี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า MU-X เนี่ยจะมีระบบ Safety มากกว่าตัว D-Max นะครับ ก็จะมีพวก Lane Keeping Assist แล้วก็ Full Adaptive Cruise Control ที่มีพร้อมLane Keeping Assist นะครับ ที่เป็น Lane Center Lock มันก็จะล็อกเราให้อยู่กลางเลนนะครับ แล้วก็เว้นจากคันด้านหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ถือว่าดีมากนะตรงนี้แล้วก็จะขึ้นกราฟิกด้านหน้าเวลาเราออกนอกเลนอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าดีนะ แล้วก็ตัวfront collision warning ก็มีมาให้ตามปกตินะครับ แล้วก็มีตัวระบบ กล้องรอบคันมาให้ นะ ก็ดีครับตรงนี้นะ รวมๆภายในเนี่ย Ultimate ก็ผมว่าผมชอบภายในสีนี้มากกว่านะ ด้วยความที่ตัว Ultimate มันเป็น แบบว่าความหรูหน่อยแทนที่จะเป็นความสปอร์ตนะ ตัว RS ก็จะเป็นแบบเบาะสปอร์ตเดินได้สีเขียวนะ อันนี้ก็จะเน้นแบบความเป็นคลาสหน่อยนะครับ ภายในสีน้ำตาลตัวนี้แล้วก็เป็นเบาะ Coolmax ก็เย็นนะมันไม่ต้องกลัวเวลาจอดตากแดดถือว่าดีนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวโชว์นะ นี่นะพวงมาลัย Ultimate ปรับรถง่ายดายมากจริง ๆ เลย ผมชอบมากนะครับ ก็ภายในเนี่ยก็จะเห็นว่าปรับจอใหม่ตรงกลางนี้นะ ให้ตัวจอนี้มานะครับทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็โชว์พวกระบบ ADAS อะไรตรงนี้สามารถปิดเปิดได้จากจอกลางแล้วแทนที่จะอยู่ใน จอด้านหน้านะครับเนี่ยเห็นไหมกับพวงมาลัยคือแบบโอ้โหเบามากประทับใจมาก ชอบจริงๆเลยพวงมาลัยไฟฟ้านี่ ส่วนตัวผมใช้ MU-X อยู่แล้วนะโอ้โหให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ผมว่าตัว 2.2 เนี่ยทำให้นะครับเวลาคุณนะครับพาผู้โดยสารไปครบคันจริงๆเนี่ย7คนนะ7ที่นั่งเนี่ยตัวเครื่องตัวนี้จะทดแทนผ่อนแรงได้ดีกว่าตัว 1.9 เยอะเลย เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยแรงม้า 163 แรงม้านะ400 นิวตันเมตรนะและเกียร์ 8 สปีดใหม่นะครับขับบนทางด่วนเนี่ยวิ่งเร็วๆประมาณ 100ถึง120เนี่ยช่วงรอบมันจะอยู่พันปลายๆ2,000 ต้นๆนะถือว่าประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นเยอะเลยนะทำให้วิ่งทางไกลนะครับด้วยความที่ Final Drive Ratio มันก็ยาวด้วยนะทำให้ มันแบบว่าไปได้แบบเรื่อยๆมากเลยผมชอบมากแล้วก็ ผ่อนความเหนื่อยลงไปได้ เพราะว่าเป็นเกียร์ 8 แล้วนะมันก็จะเสียงเครื่องไม่ดังเท่า แล้วก็ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยก็ปรับมาใหม่ด้วยนะครับยูโร 5 ตัวนี้นะ 2.2 ดีขับสบายเลยนะ แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันก็ยังเป็น รถยนต์แบบ PPV อยู่นะ ถ้าเรานั่งแบบเนี่ยผมนั่งกับ ทีม 2 คนก็มีลอยๆบ้างแหละเนาะก็ต้องพูดกันตามตรงเพราะมันยังเป็น PPV นะครับ แต่ถ้านั่งกัน 5 คน 4 คนหรือว่าเต็มคัน 7 คนเนี้ยมันก็จะแน่นลงแล้วก็ขับได้ดีขึ้นนะเวลาวิ่งทางไกลอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยเพราะว่า PPV บ้านเราก็เป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรยังขับได้อยู่เรื่อยๆเนาะจอตรงกลางนะครับ ให้จอขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ เหมือนใน Isuzu D-Max นะครับ ก็จะมีกราฟิกของ MU-X นะเป็นตัวสีทองแบบนี้นะครับทำให้มัน ดูมีคลาสเข้ากับตัวภายในสีทองของคันนี้ Apple CarPlay Android Auto Wireless ตามสไตล์รถยนต์ใหม่ของ Isuzu อยู่แล้วทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ให้ Type C มาแล้วนะครับ รวมไปถึงก็เกียร์ 8 สปีดเหมือนที่ผมว่านะครับ เนี่ยผมขับ 60 เป็นเกียร์ 6 เลยอะโอ้โห รอบต่ำจริงๆนะ ก็ต้องบอกก่อนอีกทีนะ คันนี้รถ demo นะครับ ทุกคนใส่กันเต็มดอกนะครับ น่าจะเปลืองกว่าปกติพอสมควรนะ คันนี้ 600 โลที่ผ่านมานะครับ trip set ขึ้นว่า 12.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็จะไม่ประหยัดเท่า D-Max อยู่แล้ว เพราะว่าตัวรถหนักกว่า แล้วก็ใหญ่กว่าบรรทุกเยอะกว่านะครับ จากตั้งแต่ไม่มีของจนถึงมีของมากเนี่ยก็หนักกว่าอยู่แล้วนะ อันนี้ต้องไม่แปลกใจที่ว่าเลขความประหยัดน้ำมันมันจะน้อยกว่า แต่ว่าก็ตามที่ผมพูดไปคันนี้รถ demo อ่ะทุกคนใส่ maximum ตลอดทางอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าขับแบบประหยัดหน่อยเนี่ย 13 ปลายๆ 14 กลางๆเนี่ยมีให้เห็นแน่นอน มาลองกันครับ 80 120 Isuzu MU-X 2.2 Ultimate ครับ 3 2 1 ไปครับ เหยียบครับ 80 90 100 110 120 แล้วนะครับ ถือว่าเร็วขึ้นนะ เทียบกับตัวก่อนๆนะครับทำให้เวลาเหยียบแซงเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ถึงจะเป็นตัว Body MU-X ก็ตามนะครับ ไม่ได้เหมือนตัว D-Max นะครับ ที่ Body มันจะเบาแล้วก็เหยียบไปได้ง่ายกว่า ตัวนี้ก็โอแล้วนะ เทียบกันเลยนะครับใน segment เนี่ย ตัวนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันกว่าชาวบ้านก็พอสมควรเลยนะ ให้ 2.2 ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็มีแรงม้าเยอะอยู่ด้วย 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับ ความประหยัดที่ให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับราคาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปลองดูกันนะแต่สำหรับ 2.2 DDI Max Force คันนี้นะครับ น่าสนใจไปลองขับกันได้ครับ ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ ใครนะครับที่อยากดู Full Review Isuzu MU-X 3.0 RS นะครับ สามารถกดลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ใครอยากไปดูนะ Full Review ตัวท็อปกล้องรอบคันนะไปดูได้เลยครับ ไปกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า Isuzu MU-X คันนี้ครับ ตัว Ultimate เนี่ยถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ RS นะครับ แต่ก็ขาดออปชันบางอย่างไปนะครับ อย่างเช่นตัวกล้องรอบคันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเลือกซื้อตัวขับ 4 ได้แล้วนะครับในตัว Ultimate แต่ก็ดีไซน์ปรับมาใหม่ Facelift ดูสวยมากขึ้น ดู elegant มากขึ้น ดูมีเทคโนโลยีมากขึ้นด้วยนะครับ การขับขี่ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับ ให้ตัวเครื่องใหม่นี้มา 2.2 ลิตรนะครับ เปลี่ยนน้ำมันมากขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้น ถือว่าเวลาดึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามจะแซงทำได้ง่ายขึ้นเยอะนะ แล้วก็ให้เกียร์ตัว 8 speed ลูกใหม่นี้มาขับขี่เงียบลงวิ่งทางไกลสะดวกสบายมากขึ้นเยอะครับ มาพร้อมระบบ ADAS นะครับ Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Keeping Assist ล็อกกลางเลนนิ่ง แล้วก็ไปตามเลนได้ดีด้วยนะครับไม่เหมือนบางคันที่มันเด้งระหว่างเลนนะถือว่าดีมาก แต่ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเครื่อง2.2 ตัวนี้แหละครับสำหรับราคานะครับของ New Isuzu MU-X ตัว Ultimate เนี่ยนะครับสำหรับตัว 1.9 ยังคงมีขายอยู่นะครับจนกว่าสต็อกจะหมดนะครับ แล้วก็ 2.2 ตัวใหม่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.554 ล้านบาทนะครับ และตัว 3.0 Ultimate เนี่ยอยู่ 1.589 ล้านบาทครับ ก็ต้องไปลองดูกันว่าต้องการเครื่องยนต์แบบไหนใช้ในเคสไหน แล้วก็อันไหนคุ้มค่าสำหรับคุณมากกว่าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Isuzu MU-X คันนี้นะครับ หรือว่า Isuzu รุ่นอื่น สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดไว้ก่อนดีครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ